เหลืองพี่น้องออกมาอีกแล้วครับ ออกดินแห้งๆครับผม
ออกจังไหนเนาะพี่น้อง
จังหวะนี้
เมื่อวานก็เบิ่งอยู่ได้บ่เห็นเลยเนี่ยกำลังออกอีกเนาะ
คือเห็ดเป่านะครับผม เนี่ยหลายๆชื่อเนาะ
เบิ่ง บางคนก็มาเห็นเห็ดเผิ่งเขาพี่น้อง
เพิ่นเขาหัวหยองด้วยครับ
คือบ่ทัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่ เท่าไหร่ละสิบเก้าเนาะ
สิบเก้า
สิบเก้าเมษายนปีหกเจ็ดจ้า
นั่นครับผม
วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับผ้าเขาปลาคือเก่าจ้ะ หาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าจักสิได้สิมาหรือบ่เนาะจ้ะเพราะว่าเมื่อวานก็หายากยากพี่น้องดินก็แห้งฝนเมื่อวานลงมาสี่ห้าเมตรก็มิดจ่อยเลยจ้ะพี่น้อง
เมื่อความหวังอยู่แล้วล่ะครับกับผล
จ้า ก็ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมาหยังแน่จ้ะหาเห็ดบ่ได้หรือสิหาบักอย่างหรือสิหาหยังของในป่านี่แหละเนาะ
แม่นครับผม
ไปกันเลยจ้า
ไปครับผม
ดอกแรก
ดอกแรกแหกหมานอยู่ไสล่ะ
อยู่นี่ นี่เดี๋ยว อันนี้บ่ออกเลยบ่
บ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยบาด
พอกิ๊กเนี่ยบอกว่าเป็นเห็ดพี่น้อง ดอกแรกแห่งมันจ้ะ
เป็นเห็ดบดดินอีกคือเก่าเด้อครับผม
บดดินจ้ะ หายากๆคือเก่าจ้ะ เนาะ ง่าย เห็ดผึ้งเหลือง
เห็ดผึ้งเหลืองบ่นะ โอ้เห็ดผึ้งเหลืองพี่น้องออกมาอีกแล้วครับ ออกดินแห้งๆครับผม
ออกจังไหนเนาะพี่น้อง
จังหวะนี้เด้อ
เมื่อวานก็เบิ่งอยู่ได้บ่เห็นเลยเนี่ยกำลังออกอีกเนาะ ดอกซุ่มๆอยู่จ้ะนมๆออกใหม่ๆแต่เห็นดอกเดียว เอ้าเห็ดละโงกบ่อย
โอ้โหข้างบานแน่มาเห็ดเหลืองๆ
โอ้ยเห็ดละโงกเหลืองบานแต่สิได้เอาแล้วพี่น้องไป แกงร่วมกันเนาะ
แม่นครับ เอาไปปิ้งตำป่น
พวกกระเทือนอ่ะอย่างในแกงร่วมกันแล้วมัน
เนาะ
ร่วมเบิดสู่เห็ดพี่น้องสิพ่อแกงบ่จ้ะ โงเรื่องกระดอกบางๆเนาะบ่พอหนาขาดน้ำบักยางแรง หมูแดงจ้า ดอกบานแล้ว
โอ้ ยดอกบานแล้วเนาะ
จ้ะ
คนครับผม
ร่วมกันจ้ะ อีกดอกนึงไอ้
ใส่ละเอาได้บ่เนาะ
จังว่า
โอ้
ดอกนี้ก็สิเอาได้บ่ได้ ถ้าบ่ได้ก็
อืม
ก็ที่จังอันนี้อยู่ได้หลาย
เอา บ่
ไปก่อนเพื่อได้พอได้ก็ได้แกง แดงอีกจ้า
โอ้ยดอกแห้ง
แห้งจะแห้งแห้งสมอากาศแห้งอะจ้ะดอกแห้ง ดอกนี่เป็นยังไง อู้ดอกนี้สงสัยสิบ่ได้เป็นเชื้อไป
บดดินอยู่บ่เนี่ย
แม่นจ้า
โอ้บดดินเด้อครับ
บดดินดอกที่สองของมันเนี่ยบ่
<laughs>
บดดินเขาจะเห็นดอกที่สองเนาะ อู้มันแมนเห็ดแล้วพี่น้องอู้ อู้เป็นโกเลยอ่ะ อู้ใบตอง มาก่อนหยาเนาะ คันพอแบบนี้ก็สิเป็นตาได้แกงอยู่จ้ะ โอเค พอกิ๊กเมาแดดแล้วเด้อพี่น้อง
ไม่นะ
<laughs> ปากว่าพอกิ๊กเมาแดดจ้า ใบตองหนาแห้งจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ใบตองหนามากเลยค่ะ โอ้ย แต่สิย่างพอแต่ละ แต่ละดอกเนาะไอ้เนาะ แดดก็พอแดดจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดกะ ดินแห้งคือเก่าล่ะครับเฮ็ด
แต่ว่า จ้ะ แต่ว่าก็ร้อนอยู่พี่น้องแต่ว่าถ้ามาของใหม่ก็คือจังสิเย็นๆ
แม่นตากแดดมันร้อนตั่ว
<laughs> อ๋อถ้าอยู่บ้านนั้นถ้าอยู่บ้านก็ออกจากพัดลมบ่ได้เด้ไอ้
แม่น
ร้อนคือกันได้อยู่บ้านก็ได้ ร้อนใหม่ๆซะ
นี่เด้ดอกหนึ่งอยู่หั่น
ไปไอ้บ่ ไปตองกันนะหนาพี่น้อง เฮ็ดก็หายากๆจ้ะ อยู่หม้องเก่านี่แหละจ้ะพี่น้องไม่คิดเคลียร์ใบตอง อืมเอาเพิ่น เคลียร์ใบตองก็หลุดออกมานำจ้ะ พอแล้วอ้ายพอแล้ว ย่างจน สิเป็นลมแดดพี่น้อง <laughs> โอ้ยเจ้าสิพอเนาะ
มันสิพ้อแต่ละดอกแต่ละหมู่
งาม งามอยู่ได้อ้าย เป็นจุ่มอยู่ เป็นเหงาเลยจ้ะ ดอกยังใสอยู่จ้ะตัวนี้ ดอกหน่อยเพิ่น ที่อีกต่อมาอีก เสือแขนยาวบ่จบงานคือเก่าพี่น้องหอนหลาย ดอกหน่อยเพิ่น
โอ้ยอากาศ
เหงาเลย
สุดยอดแรง
จ้ะสามดอก อีก
โอ้ฝนฝนฝน
จ้ะ ยังบ่อ้าย
สีเดียวกับใบตองแห้ง บ่เบิ่งคักๆก็บ่เห็น
แม่นจ้ะ
น้องว่า
ก็บังคับขาเก่าให้เอาดอกให้เป็นเสือใส่พี่พี่
เห็นล่ะ
คือจะมีกิ๊กแน่มาว่ามันเห็นนี่ไงนะ อืม จ้ะ ท้องมันยังเหลืองอยู่ไอ้ เป็นจังไหนนี่ โอ้ย
เอาได้บ่นะ
บ่ได้จ้ะบ่ได้ เบิดเหงาเลยไม่เชื่อ
บ่ได้เนาะ ลวกเลยเนาะ
แม่นจ้ะเอาดอกไหนได้บ่
เอา นี่อีกคู่นี่
อันนี้แข็งดีอยู่จ้ะ จุ่มนี่เห็นที่คือคือเอ้ยเนาะ พูนอีกดอกหนึ่งอยู่ใกล้ๆพุ่นไอ้ปุ๊
นี่บ่
เห็นจ้ะ
โอ้ขายาวดีเนาะดอก
โอ้ ขายาวขาวสวยจ้า อีกจ้ะ อะไรนี่โอ้ หลายดอกตัวนี้สองดอก นี่ก็แม่นจ้ะ อีกจ้ะ สามดอก อีกจ้ะ ดอกที่จัง สดใสอยู่ท้องเพิ่นจ้ะ อีกสองดอกจ้ะ คือพอแต่หลุ่นตะของเถอะละไอ้
อื
<laughs> ไอ้พวกเก๊กหมู่นี้คือพอแต่หลุ่นตะของเท
มหลังง่ายดีขนาด
อืม ดอกบักใหญ่หนึ่ง คือว่ามีพี่มีน้องละไอ้ <laughs>
เราเดียวทั้งทนเนาะ
จ้ะ
อีเด้หมู่เพิ่นไม่คิด
โอ้หมูเพิ่นมีอยู่เนาะ
มีอยู่
หันห่างกันเติบเนาะ
แม่นแต่ว่ากระดอกงามอยู่
ถือว่ายังสุ่มเนาะหมูเพิ่นเนาะ ยังสวยจ้ะ โอ้เลาะมาเรื่อยๆเนาะมาเห็นเห็ดผงเขาพี่เนาะ อู้
เพิ่นเขาหัวหยองเด้อครับ
คือบ้านหูเขายังไง เขาใหญ่หรือเขาหัวหยอง
จังหวะ
อู้เป็นตะหวานแห้งจ้ะ แห้งขนาดดอกเลยนี่ก็แม่นี่เนี่ย
เพิ่นเขาหยังสรุปแล้ว
จักมันเขายังเบิ่งบ่เขาหัวหยองบ่จักหัวเพิ่นยังหยองดิ เอา เห็นเพิ่นว่าเฮ็ดองค์นกออกเนาะ
เลยมารอเบิ่งครับผม
เอามาเบิ่งหมอเขาเคยเก็บก็เห็นอยู่จ้ะพี่น้อง
เห็ดองนุก คือเห็ดเป่านะครับผม เดี๋ยวได้หลายชื่อเนาะ
เฮ็ดองค์นก บางคนก็เอิ้นเฮ็ดกอมน
ตัวขาว
จ้ะกอมน
อืมดอกใหญ่ดีแห่งครับ
เห็นดอกหนึงจ้ะพี่น้อง เอาหมูอีกบ่มีอีกบ่ อีกดอกหนึงดอกนี้คือบาน
เอาได้บ่
จังหวะ
อุ้ยท้องขาวอยู่จังได๋สิ
ขาวอยู่เนาะ
นี่
แกงไหนเนาะ
ขาเพิ่นน่ะอยาก
ขาวบ่สวย ตัวยังนิ่งอยู่จ้ะท้องกัน
อ้าวหาเห็ดก็ แบบ
ไปบ่ชูโฮมแล้วเนาะ
ไปสิกับวัตถุห่มนะครับผม บัดนี้ไม่เห็นผักติ๋วบัดนี้อ่อนๆอีกคือเก่าครับผม
นั่นก็ เอายอดขาวกันนะ
หมดขาวไป
อืม
เก็บผักติ๋วพี่น้องไปแกงใส่เห็ดแหละครับผม เห็ดมันนี่ก็อึดครับผมอึดก็เมื่อวานนี่อีก โอ้หายากครับผม
หายากหายากค่ะพี่น้องแต่ว่า ได้ได้หลายเห็ดอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ ได้หลายเห็ดอยู่แต่
โอ่งเห็ดโอ่งนกก็อยากออก
<laughs> แต่อย่างละเล็กละน้อยครับมื้อ
อย่างละดอกสองดอก
เพิ่นไม่กินถึง กองลงมา เอาแต่หยอดอ่อนๆเพิ่น
เนี่ย
ผักติ๋วก็เริ่ม
ผักติ๋วก็เริ่มสีแก่นี่จากเห็ด
สิแก่นี่จากเห็ดคู่ปีนี่เห็ดกับผักติ๋วนี่โอ้เข้ากันแฮงเด้อครับ
พอดีกันเนาะ
พอดีกันเลยปีนี้ผักติ๋วสิแก่นี่จากเห็ดแล้วครับเห็ดออกหน่อยแห้ง
ฝนไม่มาค่ะฝนไม่มา หมู่บ้านว่ามันฝนสิถึงมา มิดจีรีห้ามมาสี่หำ
จนสิจนสิไปเอาเสื้อกันฝนในรถมาใส่
<laughs> มื้ออื่นอาจจะเปลี่ยนแผนไป
มื้ออาจสิเปลี่ยนแผนเด้อพี่น้องจักสิไปเฮ็ดหยัง
<laughs> สิไปแงนฝ่ายวะ
<laughs> เอารอลุ้นมื้อแล้วครับว่าสิพาไปหาหยังครับผม
มื้ออื่นเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดเฮ็ดนี่ หลายแต่ดอกใหญ่ๆล่ะค่ะพี่น้อง
ดอก
องค์นกเพิ่นก็ออกมาอยู่แต่เพิ่นออกน้อยแฮง
แม่นครับหรือไป
เพราะว่าดินแห้งแล้วเพิ่นก็ออกบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ
หรือไปบ่ฮู้จักหม้องเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันล่ะครับผม
ไม้ไม้ไม้เฮาบอกเนาะ
แม่นครับ
ไม้ที่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กเคยเก็บค่ะพี่น้องบอก ไม้เฮ็ดเพิ่งเขาก็ได้สามดอก ไม้เฮ็ดเพิ่งแดงขาลายก็ได้สามดอกบานเบิดละค่ะ
เห็ดก็เริ่มเบือนเริ่มวายไปแน่แล้วครับฝนบ่ต่อเนื่อง
พรุ่งนี้อาจจะ หากินแนวใหม่เนาะแผนใหม่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดนี่ บ่คือแล้วล่ะจ้ะมื้อนี้ยังเกือบบ่ได้แกงพี่น้อง ไปพอละอ้าย
พอบ่
น่าจะพอดีกันกับเฮ็ด
ไป
ไป
ไปสรุปผลงานกันเลยครับ หาเห็ดดินแห้งๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แห้งไปเรื่อยๆแห้งเข้าคู่มือคู่เว้นครับผม
บ่ถอดเสื้อกะฮ้อน
ความบ่เบานั่นได้ที่อยู่แต่ว่าเห็ดหั้งบ่มีครับ
<laughs> มาเบิ่งผลงานเฮ็ดเฮาจ้ะพี่น้อง กะหมานพ่อได้แกงจ้ะพี่น้อง บ่ได้บ่หลายเนาะลดลง
แม่นครับ
ลดลงทุกวันค่ะ คลิปก็อาจสิบ่ยาวเด้อจ้ะพี่น้อง เนาะ
แม่นครับ
เป็นคลิปสั้นๆจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องเฮ็ดบ่เก่าก็ได้เด้อจ้ะ ค่ะ ผึ้งขาวหัวหยอง องค์นกก็ได้จ้ะ จุ่มหนึ่งก็บานหนึ่งค่ะ บานเพิ่นอยู่ข้างล่าง ผึ้งเหลืองก็ได้ ผึ้งแดงก็อยู่ข้างล่างค่ะก็ส่วนหลายก็จะเป็นบดดินล่ะจ้ะ เห็ดละโงกบานก็สี่ดอกค่ะอยู่ข้างล่างคือกัน บานเหลืองเนาะ
วันนี้ก็ได้เครื่องตา
ผึ้งตาหน่อยค่ะได้แกงหนึ่งค่ะพี่น้องโอ้ได้ไปแกงให้คือพ่อใหญ่กินน้ำแมลงเนาะ
นี่ครับผม
จ้ะ จ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้จ้า วันที่สิบแปดเมษสิบแปดหรือสิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าเมษายนครับผม
หาเฮ็ดจนลงมือลงเว้นแล้วล่ะพี่น้อง สิบเก้าเมษายนปีหกเจ็ดเมื่อกี้ก็พอคิดก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พอกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆคำให้กำลังใจแม่กิ๊กก็พอกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมกลับบ้านครับผม